สวัสดีครับอยู่กับผมเสมิบุรีรัมย์ครับผม วันนี้เราอยู่ กับทีมงานอิสานใต้ดั้มแต่งครับ เดี๋ยวมาดูหน่อยครับผมเอาต้นมะพร้าวมากี่ต้นนะครับ เสี่ยอันให้ลูกน้องไปเอา มะพร้าวมาแล้ว กี่ต้นนายนี่ มะพร้าว <laughs> ประมาณ3ต้น รถวินยกเลิกครับ วินยกเลิกก็เลยต้อง ใช้แมคโคร แมคโครลาก เอามะพร้าวไป
รถจมอยู่ตรงไหนพี่นี่
ดีครับ คงต้องใช้ท่อนมะพร้าวหลายท่อนนะครับ ทีมงานก็ต้องช่วยกันนะครับผมเวลานี้ครับผม ยกเลิกวินแล้วครับใช้แมคโคร เดี๋ยวรอแมคโครมานะครับ เพิ่งมาบ่ มาอยู่บ้านไหน อ๋อ เต็มถนนเลย
พี่เป็นทำ YouTube เหรอ
ตอนนี้เราแมคโครมาครับผม เอาต้นมะพร้าวมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราแมคโครมาเดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันครับผมกับบรรยากาศ กู้รถขุด ของเสี่ยอันนะครับแล้วก็ของทีมงานด้วยครับผม เวลานี้ สลิงมายัง
สลิงกำลังมาครับ
กำลังมาแล้วแมคโครมาแล้วพี่
ไหนแมคโคร
ยังไม่มาบ่
แมคโครก็น่าจะกำลังมายังไม่ถึงหรอก
อ๋อ
แต่สลิงเกือบถึงแล้ว
สลิงเกือบถึงแล้ว
ครับเหลืออีกประมาณน่าจะ10 กว่าโลก็น่าจะถึงแล้วมั้ง
ไม่ใช่มาแล้วบ่รถไถบ่ สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube ครับผม เอา ปฏิบัติการช่วยเหลือรถขุดของทีมงานเสี่ยอันครับ ทำงานกันภาคค่ำเลยครับ เรียกว่าช่วยกันกลางคืนเลยนะครับผม
หักขวาหน่อยขวาหน่อยขวาหน่อย ขวาหน่อยขวาหน่อย
เอารถขุด
เอ๊ะ
เอามักที
ขวาหน่อยขวาหน่อยขวาหน่อยหักขวาหักขวา
เอา
หักขวา
เอาพี่นนท์บอก อ๋อ
นี่
อ๋อรวมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
โอ้ ทีมงาน นี่ได้แมคโครจากไหนนี่
แมคโคร ใกล้ๆบ้านนี่แหละ
ใกล้ๆบ้านได้บอกโอ้
กองเอาคันนี้ว่าทุกวันนี้
ครับผม
แมคโครจอดอยู่ไหนทำไม
อยู่ภาพ
ฮะ
อยู่บางข้ามโน้นอยู่จะมีหน
สายพี่เกี่ยวไอ้นั้น ไม่ต้องพูด
เจเลอร์อยู่จอมพระ
โอ้อยู่คนละที่
เห็น
ผมเอาเรือมาจากนั้นด้วย
ไหนล่ะเรือทำไมยังมาตั้ม
เอา
แมคโครอยู่ที่นึง เป็นลิงมา คนไปครับคนละที่เลยเนาะ
โกงคนขับไม่
ไม่ใครถอยรถรีโวกับรถโกงเลยวะตั้มถอยรถโกงเลยวะใช้เป็น
เดี๋ยวติดกระบอก
5ครับมาลาก
ติดตัวกระบอกไฮดรอลิกครับเดี๋ยวต้องสตาร์ทเครื่องยกเอาขึ้นก่อนนะครับ
แกว่าแบกต้นมะพร้าว
รถใครหลังวี
เอ้าสวัสดีครับ
อันนี้รถใครอยู่หลังวีโก้
ไม่รู้จักแล้ว
พี่นนท์รถ
ซาบุหลังไปเลย
อยู่ล่างอ่ะ
อย่ามาถ่ายนะ
ฮะ
โอ้เป็นยังไง
อยู่ล่างอ่ะ หืม
มือเดินเต้นี่สุดยอดนะ
เออ
เดี๋ยวช่วยอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไร
ใจเย็นใจเย็นหลวงพี่
มันเป็นถังเลยบ่
น้ำมันเต็มถัง
ขวาหน่อย
เต็มฝาหลุด เราไปติดปืนให้ฝนตกด้วย
แต่ต้นมะพร้าวหมด3ต้นน่ะคิดดูกันเนี่ย
สามต้นเหรอ สามต้นนี่อู้
ตัดต้นมะพร้าวมา3ต้นน่ะคิดดูกันนี่วะ
เออ เอา
เที่ยงยาวเลยนะ เที่ยงเลย เที่ยงเลย
<laughs>
ยังไงลืมยังไงให้กูตุ้ยอายามเราเลย
โอ้
อันนี้ไม่โกงใคร
ให้กูตุ้ย
แท็กเท่าไหร่เนี่ย50บ่40มั้ง
45มั้ง
45เนาะ แต่ต้องระวังทางข้างๆเพราะว่ามัน สุดแล้วอ่ะ
แล้วเทเลอร์มันมุดไปได้ไหมลุง
เดี๋ยวเราจะตามไปดูครับภารกิจ ค่ำคืนนี้ครับ ยังไม่มีจุดหมายครับผม ว่าจะเอาขึ้นหรือเปล่าครับผมแต่ว่า เอาไมโครมา ลองดึงดูนะครับผมสำหรับภารกิจค่ำคืนนี้นะครับผม
ยกใส่เนี่ย เอาต้นไหนก่อน
เอาต้นมะพร้าวมาพร้อมเลยครับ3ต้นนะครับ เดี๋ยวต้องใช้มะพร้าวนี่แหละครับเป็น ตัวรองพื้นนะครับ
อันนั้นแหละ
โซ่อยู่นี่มีครับ
สลิงมาจากคนไทยถึงแล้วครับ
ถึงแล้วครับ
เดี๋ยวไปดูนะ ใส่หัวมานี่ไม่ใช่ไป
กินเอามาเชื่อมกินเอามาเชื่อมสองท่อนก็เต็มแล้วมั้งเต็มลูกหยีแล้วมั้งถ้าไม่แบกอ่ะ
มันจะแบกไปแล้ว
งานแบบนี้นี่ต้องใช้มะพร้าวครับ
รถไถก็จมอยู่ทางเข้า
มะพร้าวนี่สำคัญเลยครับผม ตัดมา3ต้นนี่ จะพอไหมนะเดี๋ยว เอาไปปูเป็น ระนาดนะครับระนาด เพื่อที่จะเป็น ทางในการเดินไปโอ้ใจเย็นพี่ ทีมงานก็ไม่ได้หยุดครับ ไม่หลับไม่นอนกันเลยครับผม ทีมงานเสี่ยอันนี่ กำลังใจสุดจัดเลยครับกำลังใจเยอะมากครับ
นี่ด้วยมี
เอา อาวุธ
ครับเอาไม่กลับ
<laughs> มาตอนไหน
มาแต่คืนไง
โอ้
โอ้กล้วยกี่โมเต็มโมย
เอาทะเลออกไปแล้ว บรรยากาศมากับพายุเลยนะครับ พี่ตี เอานวดหลับไปแล้ว <laughs> พี่ตียังไม่หลับเลยครับ โอ้
ไม่ขึ้นไม่กลับแน่นอน
ไม่กลับเลยนะแล้ว อยู่เอาขึ้นเลยนะ
แม่นแล้ว
เอาขึ้นเลย ก่อนลงงานก็ เดี๋ยว ว่าจะที่จะทางก่อนครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับผม
กินได้เลย ทีมงานกินได้เลยเด้อน้ำในถังเด้อ
คลิปนี้ก็ เดี๋ยวรอสลิงนะครับ รอสลิงมาแล้วก็เดี๋ยวทำการ ลาก นะครับเอาไปปูเป็นพื้นเพื่อจะได้ให้แมคโครเหยียบนะครับผม
ผมกินหงวัวคด
สำหรับคลิปนี้ก็
ให้ผมกินเหล้าขาว
จบไว้เท่านี้ครับผมติดตามคลิป
ผมมาจาก
หน้าครับคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะได้พบกันนะครับผม ค่ำคืนนี้อีกยาวไกลครับผมติดตามคลิปหน้าครับผมขอบคุณมากครับ